สวัสดีค่ะ วันนี้ AP Variety จะพาไปเที่ยว พัทยาซอยนาเกลือ 18 นะคะ เขาเรียกว่าเป็นหาดลับค่ะ เราเข้าไปที่พัทยาซอยนาเกลือ 18 นะคะ เราเข้าไปตามทางแล้วก็จะเห็นป้ายบอกว่าหาดลับพัทยาค่ะ เมื่อเราเลี้ยวเข้าไปนะคะ จะมีคนเก็บเงินนะคะ คันละ 50 บาทค่ะ แล้วก็ไปตามทางได้เลย และนี่นะคะก็เป็นเส้นทางลับที่เข้าไปค่ะ ป่าดงพงไพรน่าดูเลยค่ะ แต่พอเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถกว้างๆสะดวกสบายอยู่ค่ะ เราต้องเดินลงไปที่หาดหน่อยนะคะ ระหว่างทางลงนะคะ ก็จะมีของขายอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลยค่ะ
เลือดสาด อุ้ย
เดินดีๆก่อน
ตกใจ ครับ ตกใจตัว ตัว
แม่ค้าบอกเรานะคะว่าวันธรรมดาจะเป็นหาดลับค่ะ แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นั้นคนเยอะไม่ลับค่ะ ดูจากคนได้นะ
ระวังพื้น ไม่อั้นเลย
นี่สาลี่โยเกิร์ต
กองทัพก็ต้องเดินด้วยกาแฟค่ะ เราไปเจอร้านสโลบาร์ร้านหนึ่งน่ารักเลยค่ะ แถมที่แก้วเขาบอกว่าอย่าคาดหวังรสชาตินะคะ อาจจะผิดหวังได้ แต่ชิมแล้วรสชาติอร่อยเข้มข้นค่ะ ตรงนี้เป็นกลุ่มประมงท้องถิ่นชายหาดวงศ์อมาตย์นะคะ
เอ นี่ไงพี่
จะเดินย้อนกลับมาเอา นะคะไม่สวย สวยไหม
สวยไหมสวย
ทะเล
ซื้อติดไปก็ได้
สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็มาลงเอยที่ร้านนี้ค่ะ ซาซิมิ 18 อ่าว
มีซาซิมิไหม
ซาซิมิมี500กับ600
อ๋อ มีไซส์ใหญ่เลย
ตัวนี้500ตัวนี้600
โอ้ย
ตัวหนึ่งเนาะ นะ 500ตัวนึงนะ กินเป็นไหม
กินเป็นเขาอยากลอง
หอยนางรมนี่มันกี่ตัวครับ100
ประมาณ10ตัว11เอาหอยหนึ่งกล่องด้วย
เฮ้ยปลาหิน เหมือนกัน
นี่ขึ้นทะเลมาเลยป่ะคะพี่
ค่ะเพิ่งจะขึ้นเลยค่ะ
เขาว่าหาดลับเดี๋ยวนี้คนเยอะแล้วเนาะไม่รับแล้ว
ค่ะ <laughs> เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาก็รับเหมือนเดิม
เงียบเหรอครับ
อ๋อ <laughs> รับคือเงียบ อ๋อเสาร์อาทิตย์ด้วย นี่อันนี้พี่เขา burn ให้ นี่คือ burn ไฟไข่กินไม่ไหวสด
จับได้นะคะ
burn ไฟให้
ทีนี้มีไซส์500จ้า มีไซส์อะไรเหรอ ไม่ได้เบิร์นได้ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องก่อไฟแล้วเนาะพี่ อย่างนี้ไวกว่า อ๋อกรอบเหรอคะ อ๋อเขาไม่ให้ก่อ อ๋อ ถึงว่าทุกร้านใช้อันนี้หมดเลย
นี่กล่อง
เต็มคาราเบลไหม อยาก
ได้นะคะ
พูดนะครับเดี๋ยวหมึกพ่นนะ
ลงมาใหม่
นั่นไงนั่นไง
อ่ะไอเป็ดแอครับหน่อยลูก
พ่นแล้ว
นี่อุ้ยพ่นไหมพ่นไหมลูก
พ่น
600ค่ะ มีน้ำนิดนิด นี้เลย
เราไม่มีที่นั่งนะคะ
ก็ไม่
เราก็ขอเสื่อที่ร้านเขามานั่งริมชายหาดหลังร้านได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
อุ้ยลูก อันนี้น้องไอเป็ดนะครับ ซาชิมิเมื่อกี้นะครับ เหนียวแล้วครับเดี๋ยวแม่ช่วย
ไม่ไม่ได้
นี่ครับ จิ้มหน่อยไหมครับ จิ้มซีฟู้ด ชิม ไปครับ เป็นไงครับ ครับริมเลครับ ลองทุกอย่างครับ โอ้ สดไหมครับ
อืม
ซาซิมินะคะ สดๆเลย อืม
โอ้
ขึ้น ขึ้นหมู อืม
อืมก็
ขอลองใกล้ตรงตาหน่อยละกัน
อืม
วิวด้านหน้านะคะ
อืม มันจะตูดปากเราไหม
หอยนางรม
อาปากมา ให้ก็อ๋อเคี้ยวอยู่โอเคโอเค
ไหน
ปากเขาก่อนแล้วกันนะ อืม
ดูเหรอ
อืม อืม
ขอจองคนนี้นะ
ใครที่มาหาดลับพัทยานี้นะคะ นอกจากจะได้อาหารที่สดแล้วเราคิดว่าอาหารราคาถูกมากๆเลยค่ะ ก่อนกลับนะคะ เราเจอร้านหอยจ้อนี้ค่ะ เป็นหอยจ้อปู ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ 3 ก้อน 100 บาท ราคาค่อนข้างสูงเลยนะคะ แต่ว่าลองชิมแล้วรสชาติอร่อยดีค่ะ ถ้าใครไปที่นี่นะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันลับแล้วมันจะไม่มีที่จอดรถนะคะ ที่นี่ทำที่จอดรถได้กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เสียค่าเข้า 50 บาท